ต้องวาวป่ะอันนี้ต้องวาวป่ะ วาวป่ะวาวป่ะ วาวป่ะอันนี้วาวป่ะ ไม่วาวเหรอ ถ้าวาวปุ๊บแม่งเหลืออันเดียวทำไงวะ วาวปุ๊บแม่งเหลืออันเดียวทำไงอะ <laughs> เฮ้ยวาวได้วาวได้โอเค โอ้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 พี่พี่พี่ ไอ้เหี้ย มันเกินไปพี่ มึงเกิดมามึงซัดกูแบบนั้นเลยนะ